สวัสดีครับพบกับผม M ในช่อง MHub V3 แล้วก็ V4 ด้วยนะครับ วันนี้ก็ ถึงวันเวลาที่เรารอคอยนะครับกับ ที่นี่บราซิลนะครับลงจอดที่บราซิลเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่โพสต์ไปในเพจสักหลายวันที่ผ่านมาสักกี่วันแล้วอ่ะวัน 3-4 วันแล้วนะครับที่โพสต์ผมก็ไปหาไอ้เลข CPF อยู่ตั้งนานนะครับ ทีเนี้ย ตอนนี้มันในตลาดอ่ะคือคนมันรู้เลข CPF น้อยนะครับ ทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าผมปล่อยคลิปเนี้ยไปนะครับก็คือมันต้อง โดนโจมตีที่ช่องอีกแน่นอนนะครับแล้วก็ ช่องนี้อาจจะไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่าช่องนี้ผมบินแล้วก็คือผมว่าจะไม่ทำแล้วนะครับเกี่ยวกับเกม Coin Master อย่างเงี้ยก็อาจจะไปหาเกมอื่นทำหรือว่าทำอย่างอื่นนะครับ จะไปทำช่องอย่างอื่นดีกว่านะครับเพราะว่าผมขี้เกียจแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันยังไง นะมันตั้งแต่ช่อง MHub เฉยๆจนมา V3 มา V4 แล้วมัน <laughs> ควรจะไปที่อื่นแล้วนะครับผมอะนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ยังอยู่คอยติดตามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันนะครับส่วนไอ้เลข CPF อะวันเนี้ย ผมขอ ไม่เอาออกมาโชว์นะครับเพื่อให้คนอื่นเอาไปใช้นะครับหรือว่าให้ใครเอาไปใช้ฟรีๆนะครับสำหรับเลข CPF นี้นะครับเพราะว่าหนึ่งมันมีจำกัดจำนวนในการเข้าใช้งานนะครับ ทีนี้ <coughs> ผมขอ นะเป็นค่าครูแล้วกันนะครับใครที่ต้องการเลข CPF นะครับเดี๋ยวค่อยทักมาที่เพจแล้วกันนะ เราขอให้เข้าใจกันตามนี้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่อยากทำให้เกมมันพังไปมากกว่านี้นะครับสำหรับใครที่เป็นพ่อค้าหรือว่าใครที่จะเอาไปกดเองนะครับก็ค่อยทักมาผมแล้วกันนะครับสำหรับเลข CPF เดี๋ยวผมสอนผูกแล้วกันนะครับตอนแรกผมจะขายเป็นเมลนะครับแต่ผมว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะครับเพราะว่าหนึ่งผมต้องทำผมก็ต้องทำงานเหมือนกันนะครับอาจจะไม่มีเวลาแบบว่างมาสมัครให้ดูตลอดนะครับแต่เกิดว่าใครเป็นเลข CPF ให้เลยนะครับแล้วก็ สอน ให้แบบยังไงสมัครเมลแล้วว่า สอนให้ผูก บัตรเครดิตใส่ในPay ไอ้ Google Pay นะครับ Google Pay Play Store โอ้ช่วย <laughs> Google Play Store นะครับ Google Play Store นะครับที่ลงของประเทศบราซิลนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปเข้าเรื่องกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นโทรศัพท์นะครับก็ให้ออกเมลนะครับให้ออกเมลให้หมดนะครับ ให้ออกเมลให้หมดในโทรศัพท์นะครับออก Gmail นะครับ ก็สำหรับไอการออก Gmail ก็ไปดูเอาใน YouTube นั่นกันครับหลายช่องเขาทำไว้อยู่นะครับ ไปพิมพ์ไปว่าวิธีออกGmail นะครับวิธีเอา Gmail Play Store ออกนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเลยนะครับ พอล้างเครื่องเสร็จนะครับก็สมัครเมลใหม่นะครับสมัครเมลใหม่มา สมัครเมลใหม่นะมานะครับ อันนี้จะเป็นเมลใหม่นะครับผมผูกแล้วเนาะ มันจะไม่ต้องเสียเวลานะครับ โอเค พอเข้ามาพอสมัครเมลแล้วนะครับก็ให้ล็อกอิน Play Store ปกตินะครับ แล้วก็มาที่จุด3จุดด้านบนแล้วก็วิธีการชำระเงินนะครับ ก็ เลือกด้านล่างนะครับการตั้งค่าการชำระเงินนะครับ แล้วก็ปล่อยอนุญาตไปนะครับ โอเคเดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมข้ามไปเลยนะ โอเคพอเรามาอยู่หน้านี้นะครับแล้วก็กดตัวนี้นะครับ เพิ่มวิธีการชำระเงินนะครับโอเคไป สมมติพอมันขึ้นมาหน้านี้ใช่ไหมครับ ให้เรากดตรงนี้นะที่อยู่นะครับที่อยู่สำหรับการเรียกเก็บเงินนะครับ ให้เราเปลี่ยนจากไทยเป็นบราซิลนะครับ โอเคตรงนี้ครับบราซิล โอเคแล้วพอแล้วมันจะถามมาเลข CPF ทีนี้เดี๋ยวผม ขอปิดนะครับปิดตรงนี้ไว้นะครับปิดไอ้เลข CPF ไว้นะครับถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ค่อยทักมานะครับถ้าใครอยากได้ค่อยทักมานะครับผมขอเป็นค่าครูนะครับไม่เกิน ไม่แพงหรอกคุยกันง่ายๆเลยไม่แพงหรอกผมไม่ได้น่าเลือกขนาดนั้นนะครับเรื่องเงิน เนาะไม่แพงไม่แพงไม่แพงผมบอกเลยไม่แพงนะครับคนอื่นเขาอาจจะปล่อย 400-500 นะครับผมอาจจะปล่อยต่ำกว่านั้นนะครับเรทต่ำกว่านั้น โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดเลขนี้ไปเดี๋ยวข้ามไปเลยนะครับ โอเคพอเราผูกบัตรนะครับ เราผูกไอ้ CPF เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาที่หน้านี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกรอกที่อยู่กันนะครับ โอเคเดี๋ยวที่อยู่กรอกตามนี้นะครับ อ๋อ โอเคอันนี้สองไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ รัฐก็อันนี้นะครับอันแรกนะครับเมืองก็อันแรกนะครับ ที่อยู่รหัสไปรษณีย์ก็นี่นะครับ 69925-000 นะครับ ทีนี้ก็ ผูกบัตรนะครับผูกบัตรของตัวเองไปนะครับ เดี๋ยวผมผูกบัตรนะครับเดี๋ยวผมตัดตรงนี้ไปนะครับตอนผูกบัตร โอเคนะครับพอผูกบัตรเสร็จแล้วก็เรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้จะมีแจ้งเตือนตรงนี้มานะครับ ว่าให้เราไป ยืนยันตัวตนอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องสนใจนะครับกดออกไปเลยเราก็ไปโหลด Coin Master เลยนะครับก็เข้าเกมปกติ ค่าเงินมันจะเป็น ถ้าเงินจะเป็นอย่างนี้ก็ มันอยู่ที่อะไรตลาด399อ่ะ 3เท่าไหร่ 399.99 นะครับก็ประมาณ 2,300 กว่าบาทนะครับแพ็คไอ้ 3,000 สปินอะแพ็คสุดท้ายนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครต้องการเลข CPF นะครับหรือว่า ใครต้องการให้ผมทำเมลให้นะครับก็ค่อยทักมาแล้วกันนะ ให้ผมทำให้ถ้าเกิดผมว่างผมจะทำให้ถ้าเกิดผมไม่ว่างผมก็ทำให้ไม่ได้นะครับแต่อาจจะ รอเวลาหน่อยนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าตอนทักมาผมอยู่ที่ทำงานเนี้ยผมก็ไม่ได้ตอบนะครับอาจจะตอบแต่ก็ ไม่สามารถทำให้ได้นะครับ ต้องมารอทำที่ บ้านนะครับ ถึงจะทำให้ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ ยังคอยอยู่นะครับแล้วก็สนับสนุนนะครับอยู่ที่เพจนะครับ แล้วก็ทุกคนที่ เข้ามาดูนะครับตลอด ตั้งแต่ผมทำคลิปมาช่องแรกๆเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าช่องนี้ บินอีกนะครับก็นั่นแหละครับตามที่ผมพูดต้นคลิปเลยว่าผมอาจจะไปเกมทำเกมอื่นนะครับก็อาจจะไม่ได้เจอกันในคาบของเกม Coin Master นะครับอาจจะเป็นเกมอื่นแทนนะครับ โอเคนะครับสำหรับนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ
จืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 กูจะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดนไม่มีแดนชีวิตกู sad แต่กูไม่ได้ sad แต่ก็เพราะเพลงเราแต่กูมีพลังแต่ไม่มีกระตังกูก็ยังไปแรปแต่กูแทบไม่ได้จากแรปแสดงแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเพลงกันแพสเต็มไม่ให้เคสแพ้